สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วครับ เอ็กบนคนก้นครัวครับผม ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับผม พร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ สวัสดี กับบรรยากาศยามเช้าๆท้องไร่ท้องนาครับผม ว่างๆก็แวะมา พักผ่อน ต่างจังหวัดครับ กับบรรยากาศฝนตกยามเช้าๆบรรยากาศทางไปนาสองข้างทางครับ เทคอนกรีต อย่างดีครับ ถึงนาเลยครับ ขอบคุณ ทีมงานอบต.หนองช้างใหญ่ครับผมที่เพิ่น ให้การ ให้โครงการดีๆ เข้าสู่ ชุมชนครับ ช่วงนี้ฝนตกครับก็เข้าสู่ฤดูกาลทำไร่ทำนาของ ชาว บ้านเฮาครับ พืชผักผลผลิต ไร่นาเขียวขจีได้น้ำได้ฝน บรรยากาศสองข้างทางก็ดีครับ หลังจากที่ขาดน้ำไป เขาขาดน้ำไปหลายมื้อครับผม บ่แม่นหลายมื้อหรอกว่ามันสิเป็นเดือน ก็ได้ฝนมาเมื่อคืนนี้ก็ หาไงนึงก็ พอดีครับเนี่ยเขาก็เริ่มฟื้นเริ่มเขียว อืม ชีวิตแบบนี้ก็ หาได้เฉพาะต่างจังหวัดนะครับ ในเมืองบ่มีโอกาสที่ได้เห็นแบบนี้ครับ ท้องไร่ท้องนาเขียวขจี นกหนูปูปีกก็เรื่องล่าครับสำหรับบรรยากาศ ช่วงฝนตกใหม่ๆ มีความสุขทุกครั้งครับที่ได้กลับมาบ้านได้มาเยี่ยมเยียมบ้านเฮา ได้มาเห็นท้องไร่ท้องนา นี่ครับ โครงการ ก่อสร้างถนน ต่อ ก็สิ้นสุด ประมาณนี้ครับระยะทางประมาณ สองกิโลเมตร จากบ้านมา ท้องไร่ท้องนาเฮา นี่ก็เป็นสวนอินทผลัมเพิ่นปลูกไว้ของนาครับ นาเพิ่นปลูกไว้อินทผลัมก็ได้เก็บผลผลิตไปสองรอบ นี่คือทางเขา เที่ยงครับ ภูเขาแหน่จักหน่อย พาพี่พาน้องมาเอา บรรยากาศ โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังไรครับ แวะเวียนมาทักทายพี่น้องเฮาไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ